สบายดีอีกรอบจ้ะทุกคน เอาสวัสดีก่อน
สบายดี
อืมตอน ตอนนี้เฮาอยู่วัด ไซ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ครับอย่างนอกวัดมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล
วัด วัดมหาเจดีย์ศรีไซมงคล อากาศแดดร้อนหลายทุกคน สวยๆบ่ายๆเนาะแดดก็จะออกแล้ว แต่ว่าเงียบสงบบ่มีคน หรือว่าเขากลับกันหมดแล้วก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเฮามาเพื่อเฮามาฮอดมันก็จักโมงแล้วแทนซะ บ่ายสองบ่ายโอ้สี่โมงเย็นแล้ว
สี่โมงเย็น
นี่เฮากำลังย่างเดินไปตามเส้นทางนี่
สี่โมงเย็น
เดี๋ยวขอย่างก่อนทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปชม ชมวิวชมภาพงามๆนำกันเนาะ ไปกัน
แม่งบอกเขาห้ามจอดเลย ห้ามอะไรขึ้นดิ
เขาบ่ให้เอารถขึ้นเนาะเฮาก็ย่าง <laughs> อากาศร้อนอยู่แต่ว่า มันก็ร่มเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่บ่ร้อน
มีแต่แดด
มีแต่แดดแต่อากาศบ่ร้อน
แต่อากาศไม่ร้อน
โอ้ยลมๆเดี๋ยวก็ถึงทางโค้งนั้นก็จะเป็นก็จะเห็นแม่นบ่
ไม่งั้นเห็นที่ดี
โอเค เดี๋ยวถึงทางโค้งข้างซ้ายนี่ก็จะเห็นเจดีย์ทุกคน
สรุปแล้วเขาไม่ได้ให้เอารถส่วนตัวขึ้นนะครับเขามีรถรางบริการรับส่งฟรีระหว่างมหาเจดีย์กับ ที่จอดรถ
ดู
เดินต่อ
<laughs>
ไม่มีรถ
ไม่มีรถเดินต่อ
ใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่ นี่ตอนหน้าเฮาทุกคนงามบอ งามหลายมีแต่วัดงามๆลม ถึงทางเขาวัดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคน เดินเลาะชมวัดไปข้างในกัน พนันไซทั้งหมดมีกี่ชั้น
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือชั้นหนึ่งใช่ปะ
อันนี้ชั้นไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามแล้วค่ะ นี่จะเป็นข้างนอก แต่แดดๆหน่อยนะ อืม ตีได้ไหม
ได้
วังวังวัง
ลมแรงมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นมาบริเวณชั้นห้านะครับ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนต่อ เหนื่อยปอ
หอบเลย
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงชั้นหกแล้วก็ ไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเหนื่อยๆแล้วก็เหงื่อจะออกหน่อย ข้างบนอากาศไม่ค่อยถ่ายเท
หายใจ ไม่ค่อย
ค่อนข้างจะลำบาก
ลำบากหน่อยเนาะ ทั้งหมดมีกี่ชั้นนะ
ทั้งหมดมีหกชั้นครับ
ทั้งหมดมีหก หกชั้นจ้าทุกคน
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่หกแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินลง
เราเดินลงแล้ว เอาบุญด้วยกันนะจ๊ะทุกคน
เอาบุญมาฝากเด้อเพื่อนๆ
ลงมาประมาณชั้นสี่หายใจโล่งเลยจ้ะทุกคน <laughs> อยู่ข้างบนหายใจ ไม่ค่อย ออกอาจจะเป็นเพราะว่าเราขึ้น
เดินขึ้นเหนื่อย
ขึ้นเดินขึ้นเออเดินขึ้นเดินขึ้นไงเราก็เลยหายใจ ไม่ค่อยสะดวกเนาะแต่พอลงมาหายใจโล่งเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลง อยู่ในวัดเขาไม่ค่อยให้ใช้เสียงดังนะจ๊ะทุกคน โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเอาบุญมาฝากทุกคน บ๊ายบายแล้วท่านใจ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย